สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูณัชฌาพรในรายวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอในเรื่องของสุภาษิตพระร่วงนะคะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามชมได้เลยค่ะ ค่ะในเนื้อหาของบทเรียนนี้นะคะ ในเรื่องสุภาษิตพระร่วงนี้เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เราก็จะเรียนรู้ในส่วนของเรื่องบทนำเรื่อง บทวิเคราะห์เรื่อง ศัพทานุกรม ความรู้เพิ่มเติม เว็บไซต์แนะนำ และก็แบบฝึกหัด นะคะ ทั้งหกหัวข้อนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้นะคะ ในเรื่องนี้ค่ะ ในส่วนบทนำเรื่องนะคะ สุภาษิตพระร่วงนี้นะคะ เป็นสุภาษิตไทยโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ มีเนื้อหาให้ข้อคิดเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในชีวิต ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวของการวางตนในสังคมนะคะ สุภาษิตนี้เป็นต้นแบบให้เกิดวรรณคดีสุภาษิตนะคะ และก็ยังคงมีสุภาษิตอีกหลายๆเรื่องนะคะ สุภาษิตพระร่วงนี้นะคะ เป็นต้นฉบับของกรมศิลปากร คัดมาจากหนังสือประชุมจารึกวัดพระเชตุพนนะคะ ซึ่งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งไม่ปรากฏนามผู้แต่ง เนื่องจากตอนต้นเนี่ย แล้วก็ตอนท้ายของเรื่องระบุไว้ว่าพระร่วงเจ้าเป็นผู้บัญญัติคำสอนนี้ และลักษณะภาษาบางแห่งนะคะ เหมือนกับการใช้ภาษาในสมัยสุโขทัยค่ะ ในส่วนของบทวิเคราะห์นะคะ ในเรื่องสุภาษิตพระร่วงนี้นะคะ ครูก็ได้ยกตัวอย่างสุภาษิตบางสุภาษิตเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น สร้างกุศลอย่ารุโรย มีความหมายว่าการสร้างบุญสร้างกุศล ช่วยทำให้กิเลสถูกขัดเกลาเบาบางลง คนที่มีกิเลสน้อยชีวิตก็จะมีแต่ความสุขความร่มเย็น นะคะ สุภาษิตอบอ้อมเอาใจคนนะคะ หมายถึงอะไร หมายถึงให้มีเมตตาต่อคนทั้งหลายไม่เฉพาะแก่พี่น้องเท่านั้นนะคะ สุภาษิตปลูกไมตรีทั่วชนหมายถึงอะไร มันผูกไมตรีกับคนทุกคน มีมิตรดีกว่ามีศัตรูนะคะ สุภาษิตตระกูลตนจงคำนับหมายความว่าให้ความเคารพวงตระกูลค่ะ ศัพทานุกรมก็คือคำศัพท์นั่นเองนะคะ จากเรื่องนี้นะคะ สุภาษิตพระร่วงก็มีคำศัพท์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเพียงแค่คำศัพท์เท่านั้นนะคะ เช่น ความแหน ความแหนนี้มีความหมายว่าความลับ สิ่งที่ควรหวงแหน เถื่อน หมายถึงป่า ธราดล หมายถึงพื้นแผ่นดิน ประหยัด หมายถึงระมัดระวังค่ะ ความรู้เพิ่มเติมนะคะ คำว่าพระร่วงมีความหมายถึงชื่อราชวงศ์ที่สถาปนาและปกครองกรุงสุโขทัย โดยคำว่าร่วงแปลว่ารุ่งเรือง พระร่วงจึงมีความหมายว่ากษัตริย์ผู้รุ่งเรือง ซึ่งหมายถึงพระมหากษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยทุกพระองค์เลยนะคะ เว็บไซต์ที่จะแนะนำให้กับนักเรียนนะคะ นอกเหนือจากในบทเรียนนะคะ นักเรียนสามารถติดตามในเว็บไซต์ที่คุณครูแนะนำมาให้สองเว็บไซต์นี้ได้นะคะ เพื่อความรู้เพิ่มเติมจากบทเรียนค่ะ แบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีมาให้นักเรียนทำสองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนคิดว่าสุภาษิตบทใดที่ล้าสมัย และสุภาษิตบทใดที่ยังใช้ได้ดีในสังคมปัจจุบันนะคะ พร้อมทั้งแสดงเหตุผลประกอบด้วยนะคะ ข้อที่สองนักเรียนประทับใจสุภาษิตบทใดมากที่สุดเพราะเหตุใดนะคะ ทั้งสองข้อนี้นะคะให้ทำใส่ในสมุดด้วยนะคะ